สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้เจ้ดวงก็มีข่าวมาอัปเดตสู่ฟังอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดในส่วนของทางโตเกียวมิวสิกเนาะเพิ่นก็ได้ปล่อยภาพออกมาพี่น้อง ก็เป็นภาพในส่วนของพระนางพี่น้องพระนาง ตัวพระเอกนางเอกในเรื่องนินจาซากุระพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของโตเกียวสตรีม อี พี สิบแปด วันที่ ยี่สิบหก มิถุนา อ่าในส่วนของทางผู้ใหญ่บ้านเนาะเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ว่า มาแบบนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนจ้า เสิร์ฟตามใจแฟนคลับเพิ่นว่า เรื่องเล่าวครั้งนี้สิเป็นจังไดก็โปรดติดตามโตเกียวสตรีม อี พี สิบแปด วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้จ้า นินจาซากุระพี่น้องเฮากะทารับส้มในส่วนของ อี พี สิบแปด ของทางค่ายโตเกียวมิวสิกเพิ่นได้จัดขึ้นมื้อวันที่ ยี่สิบหก รอติดตามกันดูจ้า พระนางหนุ่มสาว ญี่ปุ่นคู่นี้ก็เป็นผู้ใดไปบ่ได้พี่น้อง นอกจากสิผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ถ้าเป็นพระเอกในส่วนของนางเอกสาวสวยก็คือน้องยูกิไหทองคำพี่น้องป๊าดหล่อสวยสมกันอีหลีพี่น้อง พระนางคู่นี้เนาะ หลังจาก เอฟ ซี ได้เห็นภาพนี้พี่น้อง ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็จิ้นคักขนาดเลย เห็นหนุ่มเป็นหนุ่มเกาหลีก็ได้หนุ่มญี่ปุ่นก็ดีเพิ่นว่าป๊าดสะอ่อนความหล่อเด้ว่าซั่นว่า บางท่านก็ว่า โอ้ย สวยหล่อแฮงป๊าดพระเอกมาหล่อคักแท้เพิ่นว่า อ่า ในส่วนของบางท่านเนาะเพิ่นก็ว่าอั่นนึกว่านินจาฮาโตริว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องหลังจากที่ได้เห็นความหล่อความสวยของพระนางแล้วก็อดเอามาฝาก พี่น้องบ่ได้ก็เพื่อพี่น้องสนใจ อี พี สิบแปด เนาะโตเกียวสตรีมพี่น้องก็สามารถเข้าจับจองซื้อบัตรรับชมออนไลน์ได้พี่น้อง ในส่วนของโตเกียวมิวสิกเพิ่นก็สิมีอิหยังออกมาเซอร์ไพรส์ทาง เอฟ ซี ตลอดล่ะพี่น้อง มีอิหยังที่แบบว่าแปลกใหม่แบบว่าเฮ็ดให้คนสนใจเพิ่มขึ้นเฮ็ดให้คนบ่เบื่อเนาะอันนี้เราก็ต้องเข้าท่ารับชมเบิ่งพี่น้อง คลิปนี้เจ๊ดวงก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ คลิปหน้าเราก็พ้อกันใหม่มื้อนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เจ๊ดวงไว้ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า